โครงงาน PBL นี้นะคะมีชื่อว่าชุดปลูกผักคอนโดค่ะ เป็นเราเป็นการออกแบบสถานการณ์ให้เด็กๆ สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถปลูกผักบนคอนโดได้ค่ะ เราได้ออกแบบกำหนดสถานการณ์ให้เด็กๆนะคะว่าถ้าเด็กๆต้องการปลูกผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเอง แต่มีข้อจำกัดที่ว่าเด็กๆอาศัยอยู่ในห้องชุดหรือคอนโดมิเนียม ซึ่งมีพื้นที่ปลูกบริเวณแคบๆเพียงหนึ่งตารางเมตร สถานการณ์นี้เด็กๆจะต้องออกแบบชุดปลูกผักในพื้นที่แคบ และมีข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งก็คือใช้ดินปลูกไม่ได้ค่ะ ปัญหาของเด็กๆที่เขาจะต้องแก้ไขนะคะก็คือจากสถานการณ์ค่ะ เด็กๆเขาจะต้องออกแบบสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถปลูกในพื้นที่แคบๆได้ และที่สำคัญต้องไม่ใช้ดินในการปลูกค่ะ สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ การบริโภค การรับประทานอาหาร อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัยสี่ที่คนจะต้องบริโภค แล้วสถานการณ์ก็คืออาหารปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญกับคนในยุคนี้ค่ะ ดังนั้นการที่เด็กได้รับประทานผักที่ปลอดภัยจึงเป็นเรื่องที่ดี ทีนี้และอีกอย่างนึงคือคนในปัจจุบันเนี่ยเป็นคนในสังคมเมืองค่อนข้างเยอะ หรือบางทีบางคนเนี่ยเขามีพื้นที่ในการเพาะปลูกน้อยค่ะ จากสถานการณ์ดังกล่าวจึงเป็นที่มาว่าถ้าเด็กเขาเอาความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่โลกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในของเขาได้เนี่ยเขาสามารถปลูกผักปลอดภัยไว้รับประทานเองก็จะเป็นเรื่องดีค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็น PBL สำหรับเด็กชั้นป สี่ ซึ่งการสร้างสิ่งประดิษฐ์เนี่ยเป็นชุดปลูกผัก ซึ่งอาจจะดูยากยากนิดนึงสำหรับเด็กชั้นปนี้ เรามีวิธีการก็คือก่อนที่เขาจะไปสร้างชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราจะให้เขาออกแบบโมเดลเล็กๆก่อน ให้เขาวางโครงสร้างผังก่อนว่า ถ้าเขาจะออกแบบเนี่ยเขาจะใช้วัสดุอะไรบ้าง หลังจากนั้นเขาเขาเราก็จะมีการให้เขา present แล้วค่อยๆปรับปรุงนะคะ จากนั้นให้เขาออกแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็นโมเดลของจริง ก็คือชุดปลูกผักของจริง หลังนั้นถ้าดูแล้วแนวทางว่าเขาปลูกผักชุดปลูกผักเขา พอจะเป็นไปได้ เราจะให้เขาหลังจากที่เขาออกแบบและปรับปรุงเสร็จแล้วเราจะให้เขาสร้างชิ้นงานค่ะ หลังจากนั้นเราก็มีการทดสอบประสิทธิภาพชิ้นงาน ชิ้นงานไหนถ้ายังบกพร่อง เราก็จะปรับปรุงชิ้นงานจนมีความสมบูรณ์มากสุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เรามีการประเมินชิ้นงานทั้ง เด็ก ร่วมกันประเมิน เขามีสิทธิ์ในการที่จะประเมินชิ้นงานของตัวเอง และร่วมกันประเมินชิ้นงานของเพื่อนค่ะ และในขณะเดียวกันคุณครูที่เป็นคุณครูผู้สอนก็ช่วยร่วมกันประเมินชิ้นงานของเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทักษะชีวิตค่ะ การปลูกผักอย่างที่บอกว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งสำหรับของคนในยุคนี้คนต้องรับประทานอาหาร ทีนี้ถ้าเด็กเขามีทักษะชีวิตที่ซึ่งสามารถเขาปลูกผักไว้กินเอง มันจะตอบโจทย์ทั้งหมดทั้งทักษะการคิด ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการวิเคราะห์ที่ซึ่งเขาจะสามารถเอามาสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นงานชิ้นหนึ่งแล้วสามารถเขาเอาไปประยุกต์ใช้และเอาไปใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันของเขาค่ะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคงเป็นคงตอบโจทย์คงหนีไม่พ้นนะคะ เรื่องนี้ค่ะทั้งความพอประมาณ ความ พอเพียงมีภูมิคุ้มกันเด็กเขาจะได้ผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเองเนี่ยค่ะ ที่สุดค่ะเด็กก็จะได้ชุดปลูกผักที่เขาสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันของเขาเอาไปปลูกในที่บ้านก็ได้ที่บ้านแม้แต่ที่กว้างย่อมปลูกได้แม้แต่ที่แคบเขาจะอยู่ในคอนโดห้องชุดห้องเช่าเขาสามารถปลูกได้เขาสามารถปลูกผักที่ปลอดภัยต่อสุขภาพเขาช่วยตัวเองเขาช่วยช่วยครอบครัวและไม่แน่อีกหน่อยเขาอาจจะช่วยเหลือชุมชนแนวทางในการปลูกผักที่ปลอดภัยให้กับชุมชนได้ค่ะ